สวัสดีครับพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกหก คุยกับผมนะครับ เฟดได้ตัดสินใจขึ้น ศูนย์จุดสองห้า เป็นเอกฉันท์เรียบร้อยแล้ว เป็น สี่จุดเจ็ดห้า เป็น ห้า และก็จะหยุดยั้งการขึ้นดอกเบี้ยโอกาสมันค่อนข้างจะสูงในสิ้นปี หรือแม้ตัวเลขที่จะออกมาในอนาคต สอง เดือนข้างหน้านี้ อาจจะจำเป็นต้องขึ้นอีกหรือไม่ก็คือเดือนพฤษภายัง late ที่สุดก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ไปสิ้นสุดที่ peak ที่สุดเลยคือ ห้าถึงห้าจุดสองห้า จริงๆ ถ้าจำตัวเลขได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจิมบาราดเขาบอกแล้วไป ห้า ห้าจุดสองห้า นั่นคือครั้งสุดท้ายถ้าจะมีขึ้นในเดือนพฤษภา เรากลับมาดูตรงนี้แหละครับ เมื่อทุกอย่างมัน crisis เกิดจาก bankruptcy ของ เอส วี บี Silicon Valley Bank แล้วก็ยังลามไปถึงยุโรปคือ อี ยู คือ Credit Suisse ได้ล้มซึ่ง Credit Suisse ก่อตัวมาเป็นเวลา สิบ ปี ก็ได้ล้มลงโดย ยู บี เอส ควบรวมไป ฉะนั้นมาดูตรงนี้ให้ดีครับ เหมือนกับที่เจเน็ต ยาเรนรัฐมนตรีคลังสหรัฐ ได้เตรียมเงินทุนสำรองทุกอย่าง reserve เข้าไป แม้แต่เฟดเองก็ต้องเช่นเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหมือนปี สองพันเจ็ด ที่ Hamburger Crisis สมัยนั้นที่เกิดจากซับไพรม์ระบบของ ตอน ศูนย์เจ็ด เนี่ยเกิดจากระบบของที่ดินที่เก็งกำไรกันมากมาย แต่รอบนี้มันมาจากกลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ Innovation คือเรื่องของ Silicon Valley แถบนี้ทั้งหมดที่กำปล่อยกู้ เป็นภาคธุรกิจที่ใช้เวลา ก่อตัวที่จะตอบแทนกลับมา ห้า ปี เจ็ด ปี แตกต่างกับเมื่อ สองพันเจ็ด ฉะนั้นโดยภาพรวมจะเห็นชัดว่าจากนี้มันยิ่งใหญ่มาก จะปล่อยให้ล้มไม่ได้จากนี้เป็นต้นไป นี่แหละครับ คือตัวแปรปัญหา ก่อสะสมมาตลอด สิบห้า ปี นับตั้งแต่ สองพันเจ็ด นะครับ มาถึงปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม และเงินเฟ้อก็ยัง maintain อยู่ เดือนกุมภาที่ผ่านมาก็ หก คอพอร์ต ห้าจุดห้า ก็ยังลงมากไม่ได้ เหมือนกับอังกฤษครับ ซึ่งประกาศเดือน February กุมภาที่ผ่านมา สิบจุดสี่ ฉะนั้น Bank of England ยังไงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อแน่ เหมือนกับ อี ยู เช่นเดียวกันแหละครับ อี ซี บี ก็ต้องจำเป็นว่ายังคง maintain ศูนย์จุดห้า ต่อไป จนกว่าคลายล็อกลงมาเรื่องของสถานะของเงินเฟ้อ ซึ่งเงินเฟ้อยังยืนยันว่ามาจากอะไร ต้นทุนคือพลังงาน Commodity แล้วก็ Agriculture ฉันไม่แปลกใจครับ วัตถุดิบต่างๆเหล่านี้ ต้นทุนมันจ้ำขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ก่อสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งเป็นตัวแทน และยัง maintain ต่อ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่สีจิ้นผิงเดินไปเจอปูติน แล้วมาตกลงที่จะเปลี่ยนโลกใหม่ อย่างที่อเมริกาประกาศว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ บิดเบี้ยวกับธุรกิจของตะวันตกกับอเมริกา ซึ่งเป็นคนกำหนดของ การเดินทางของประเทศทั่วโลกต้องอยู่ในกรอบอยู่ในเรื่องของคำว่า demonstration freedom แต่เป็นแฝงร้ายไปด้วยธุรกิจที่ชั่วร้ายของอเมริกาจักรวรรดิที่จะยึดล่าสมบัติเขาอย่างเดียวอย่างตะวันออกกลางที่โดน อย่างอิรักเอยอย่างซีเรียเอยแล้วก็ลิเบียกาดาฟีซึ่งสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ไปยึดบ่อน้ำมัน เช่นเดียวกันครับฉันได้ฉันนั้นกลับมาดูตรงนี้ภูมิภาคนี้โซน South อาเซียนทั้งหมด คือประเทศอาเซียน สิบ ประเทศ สิบเอ็ด ประเทศ แข็งแกร่งมากครับ อเมริกากำลังกลัวโรคจิตที่ว่าจีนเข้ามามีบทบาท และจะสูญเสียอำนาจถึงจะเข้ามา ควบคุมแถบนี้เราต้องเป็นกลางให้ดี ธุรกิจเป็นธุรกิจ นี่คือภาพรวมครับที่ทุกคนกำลัง concern และดูพุ่งเป้ามา Southeast Asia แถบนี้ทั้งหมด นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้นเรื่องของเทรนดอกเบี้ยจบละเรื่อง recession ยัง maintain อยู่ ถ้ายังไม่สามารถหยุดยั้งในเรื่องของสงครามลงได้ มันอาจจะก่อตัวและหนักกว่านี้เพิ่มขึ้นไปอีก ในปีนี้ที่กำลังตะวันตกทั้งนาโต้ทั้งอเมริกาส่งอาวุธสงครามตัวแทนให้กับยูเครนสู้กับรัสเซีย พยายามจะล้มรัสเซียโดยจักรวรรดิของอเมริกันเท่านั้นเองคือ elite Zionist ทั้งหมด เพราะยังจะขายน้ำมัน แล้วก็ขายในเรื่องของอาวุธสงครามที่ได้มหาศาลแล้วในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา เรามาดูตรงนี้ครับ นี่คือ politics ครับ ภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองให้มันจบอยู่ตรงนี้แล้วมาดูตรงธุรกิจ เติบโตแกร่งจริง ๆ จะแกร่งได้ยังไงก็ดูที่ประเทศจีนนะครับ เมื่อจีนเปิดประเทศทุกอย่าง tourism จะเริ่มดี นี่คือบทบาทของ tourism ที่จะอุ้มชูธุรกิจต่างๆ ในภูมิภาคทั่วโลก หวังอย่างเดียวว่าจะไม่เกิดโรคร้ายอะไรอีกสำหรับมาดูตรงนี้ครับ แน่นอนครับ ธุรกิจท่องเที่ยวมันคือ sector อะไรครับ consumption consumer กลุ่ม เทคโนโลยี เอ ไอ นั้นก็เป็นจุดยุทธศาสตร์เช่นเดียวกัน ที่จีนจะต้องแข่งขัน ฉันไม่แปลกใจที่อเมริกาโดยกระทรวงพาณิชย์จะค่อยๆ ออกกฎเกณฑ์เข้ามา ไม่กล้า blacklist block อะไรอีกแล้ว เพราะมันไม่เกิดประโยชน์กับธุรกิจของอเมริกัน ฉะนั้นอเมริกันนี่ส่งขายจีนนะครับ เยอะมากแม้แต่ Starbucks ขยายเติบโตแกร่งก็เพราะมีได้เพราะประเทศจีนไนกี้ก็เช่นเดียวกัน นี่แหละครับ ที่เป็นตัวแปรบีบบังคับ ทุกรัฐบาล ภายใต้ไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือรีพับลิกันจะทำอะไรบล็อกจีนนั้น และอินเดียเวียดนามจะโตขึ้นมายังต้องใช้เวลาอีก สิบถึงยี่สิบ ปี แต่จีนนั้นเติบโตแกร่งและนโยบายปีนี้ของจีนปลดล็อกผ่อนปลนเชิงการค้ามากยิ่งขึ้น ยิ่งอาจจะแพ้กับประเทศจีนมากยิ่งขึ้นต่อไปก็ได้ฉะนั้นมาดูตรงนี้การลงทุนครับ ยังยืนยันเลยครับ เป็นจังหวะแล้วนะครับ รอบสุดท้ายการคอนโซลรอบนี้มันจบสิ้นแล้ว และโอกาสที่จะ Rebound กลับได้รุนแรงถึงแม้เจพราวบอกว่าอาจไม่อยากให้มีการลดดอกเบี้ยในปีนี้ แต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวเลข และการขึ้นดอกเบี้ยนั้นจบสิ้นเรียบร้อยละอยู่ที่ maintain ว่าจะ cut rate ในปีหน้าอย่างจริงๆจังตลอดปี หกเจ็ด ไปฉะนั้นนี่คือเป้าในอนาคตนะครับ หก เดือนหรือ เก้า เดือนข้างหน้า มัน bull ของตลาดหุ้นเกิดขึ้น เพราะเทรนดอกเบี้ยลดเมื่อไหร่ หุ้นก็จำขึ้น เทรนดอกเบี้ยขึ้นรอบนี้มันจบสิ้นแล้ว ก็คือการปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดีครับ แล้วดูว่าธุรกิจอะไรที่เติบโตแน่นอนครับ สินเชื่อแบงก์ถูกกระทบจากการ bankruptcy bank run ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ทั่วยุโรปและอเมริกายังไว้ใจไม่ได้ และกลับมาดูใน region แถบนี้ทั้งหมด โดยเฉพาะในอาเซียนทั้งหมดทั้งจีนที่อัด supply เข้าไปอุ้มธุรกิจของตัวเองใน เอส เอ็ม อี และใน Southeast Asia ที่เติบโตถึงแม้เงินบาทจะสวิง เงินค่าเงินสกุลต่างๆสวิงเท่ากับดอลลาร์เพราะดอลลาร์ขึ้นจบสิ้นแล้วล่ะครับ ต้องเข้าไปสู่หมวดของทั้งทองคำและกลุ่มของ commodity กลุ่มของ oil พัฒนาใหม่ๆ และอุตสาหกรรมใหม่ๆ คือ อี วี car ต้องพุ่งเป้าไปทางนี้แล้วครับ เลือกจากนี้เป็นต้นไปครับ ในไตรมาสสองเป็นต้นไป หุ้นไทยเราจะขยับขึ้นดูให้ดีนะครับ การเลือกตั้งจะมีเกิดขึ้น เพิ่งจะผมเคยพูดว่าแค่ ห้าหมื่น ล้าน กลายเป็นนักวิเคราะห์กันออกมาต้องใช้เงินสะพัดถึงแสนถึงแสนสองหมื่นล้าน ในรอบ สองสาม เดือนข้างหน้าในการเลือกตั้ง เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ยังไงตลาดไทยก็ขึ้นแน่ และทุกอย่างกำลังดีและเติบโตแกร่ง ภายใต้รัฐบาลใหม่ที่จะมีเกิดขึ้นในเดือนกุมภาไอ้โทษทีครับในเดือนสิงหาจนถึงเดือนกันยา นี่คือภาพรวมเลือกให้ดีครับ Sector คือ Healthcare ที่จะเติบโตแกร่งในปีนี้พร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่แข่งขันกันสูงมากต้องการเซมิคอนดักเตอร์ไมโครชิปที่พัฒนาเร็วและยิ่งใหญ่มากขึ้น ฉะนั้นจีนก็ต้องทุ่มครับฉะนั้นตลาดไทยแล้วมีอยู่แค่เดลต้าฮาน่า เค ซี อี เดลต้าหลัง split par กลางเมษาเป็นต้นไป แล้วก็คงทดสอบที่จะค่อยๆ slide up ขึ้น ขณะที่ เค ซี อี กับฮาน่าเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าค่าเงินบาทจะแข็ง แต่การส่งออกจ้ำทำออเดอร์ มันจะเพิ่มเป็นเท่าตัว ยังไงก็ดีแน่นอน เป็นจังหวะซื้อรอบสุดท้ายก่อนที่จะวิ่ง เหมือนกับอุตสาหกรรม อี วี car ก็คือ อี เอ ก็จะจุดเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วล่ะครับ ที่ผมบอกแล้ว ปรับฐานลงมามากจนกองทุนเห็นแล้วว่าต่ำ ต่ำกว่า พันหก พันห้าร้อยหกสิบ ถึง พันหกร้อย จุด เขาเลยตั้งกองทุนเป็นหมื่นล้าน สองหมื่นล้าน เข้ามาซื้อหุ้น เราไม่จังหวะนี้หรอครับ คุณจะต้องปรับพอร์ตครับ private wealth private fund ซื้อให้ดีครับ banking ก็ยังเป็นแบงก์ใหญ่ K-Bank บี บี แอล เอส ซี บี กรุงไทย แล้วในเรื่องของอุตสาหกรรมทดแทนแน่นอนครับ อุตสาหกรรมพลังงานทดแทนคือ เก้า จี พี เอส ซี บี กรีม และอุตสาหกรรม อี วี Car ก็ต้องยกให้ อี เอ กับ Next กับ บี วาย ดี ธุรกิจเครือข่ายของ สาม สามประสานของสามบริษัทนี้ และอุตสาหกรรมที่จะเติบโตแกร่งยังยืนยันว่าซื้อให้ดีครับ คอน sumer หรือแล้วแต่ท่านชอบตัวไหนซื้อไป ซี อาร์ ซี ซี พี โอ ซี พี โอ เป็นรอบขึ้นอีกรอบหนึ่งไปทดสอบที่ เจ็ดสิบ บาทแน่ใน คิว สอง หรือต้น คิว สาม ขณะที่ เค ซี อี HANA Delta ก็จบ bottom แล้วครับ ก็ต้องขยับตัวเพิ่มขึ้นแน่นอนในไตรมาสที่สองนี้ กลับไปสู่บททดสอบอีกครั้งหนึ่งของ เค ซี อี กับ HANA ที่แถว หกสิบ บาทอีกรอบหนึ่ง ลองดูให้ดีนะครับ เลือกตัดสินใจลงทุนได้เลยครับ สวัสดีครับ